Kick.
Owl Guardian Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ หลังจากห่างหายไป สี่ห้า วัน <laughs> ชอบหายเนาะ พอดีว่าย่าทำโปรไง โปรดูดวงหนึ่งคำถาม ยี่สิบเก้า บาท แบบพิมพ์ถามตอบนะคะ แล้วเป็นโปรที่แบบว่า เออ มันฮอตฮิตติดเฟอร์ <laughs> คิวเต็มทุกวันแล้วแบบทีนี้พอดูเสร็จพลังหมดค่ะ อัดคลิปไม่ไหวเลยอะไรอย่างนี้พลังงานหมดไงก็ต้องลดละสักนิดนึงนะ ส่วนที่เขาติดในเรื่องของทำคลิปของยูนาบีนะคะอ่าซีรีส์เกาหลีนะหนอ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำให้นะ วันนี้เขาขอมาในหัวข้อของเร็วๆนี้คุณจะได้เจอกับอะไร เรื่องดีหรือไม่ดี แล้วมีคำแนะนำอะไรบ้าง วันนี้เรามีตัวเลือกสามตัวนะคะ เหมือนเดิมใช้เองนะ โทเมอิ <laughs> ยับนิดนึง อ่ะอ่ะหมุนหมุนหน่อย อ่ะโทเมอิ Cleanser Gel นะคะ ตัวเลือกตัวที่หนึ่งค่ะ โทเมอิ seven in one ตัวเลือกตัวที่สองค่ะ และ เอสโซลิด เอนโซลิดไฟว์นะคะ ตัวนี้ช่วยลดสิวนะตัวเอง ก็ทายทั่วหน้านะคะ แล้วก็ล้างหน้าออกนะ มันก็จะช่วยขับสิว สิวหนง สิวหนองอะไรนี้ก็ขึ้นเต็มเลยแหละ <laughs> ก็จะผุบปุดปรุนิดนึง อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วบีบซะหน่อยค่ะ หาซื้อได้ตามอ่าเภสัชนะคะ เอออะไรนะ ร้านขายยาทั่วไปนะคะ ปรึกษาได้เนาะ โอเคค่ะ เลือกเลยกองที่หนึ่ง สอง และสามจ้า เรามาเริ่มกันกับกองที่หนึ่งนะคะ โทเมอิคลินเดเจล เป็นตัวแต้มสิวนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยา Beauty Shop Beauty Brand Beauty Shop ทั่วไปนะคะ โอเค วันนี้เราใช้ดีเวียนนะคะ เนาะน้องยังไม่เคยออกกล้อง เรามาออกกล้องกัน ปกติจะใช้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทีนี้เราอยากพาน้องออกกล้องกันดูซิเขาจะดื้อหรือจะฟาดจะฟันขนาดไหนอ่ะเรามาดูกัน คุณกำลังจะได้เจอกับอะไรเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำแนะนำอะไรบ้างเนาะ The Magician Seven of Pentacles และ King of Swords ค่ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ เร็วๆนี้นะ ช่วงระหว่าง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ เป็น Vice Versa และที่สำคัญคือเป็น Timeless นะคะ ซึ่งเปิดไพ่ณเวลานี้ก็นับไปในช่วงระหว่าง หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ คุณกองที่หนึ่งเนี่ย จะ มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจากคนรอบข้างนะคะ หาพึ่งพาใครก็ไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะ จะติดปัญหาเรื่องนี้อาจจะมีการ คือแบบว่าดึงเงินเก็บอะค่ะ ออกมาใช้ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนมาขอหยิบยืมเงิน ทำให้ตัวเองอะเดือดร้อน และต้องไปดึงเงินเก็บก้อนนั้นอะออกมาใช้ ซึ่งโอกาสที่จะทำให้ได้เงินก้อนนี้คืนก็ลำบากด้วย และเหนื่อยสักหน่อยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยกว่าจะผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้เนี่ยก็ เขาเรียกว่ากรีดเลือดกรีดเนื้อตัวเองกันเลยทีเดียวนะคะ แต่มันก็จะผ่านไปได้นะคะ ขอแค่ให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ใจแข็งขึ้นมาสักนิดนึง สมมุตินะ ย่ายกตัวอย่างเนาะ วันนี้อาจอาจจะอัดให้เครียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าพลังงานมันออกมาตามนี้เนาะ อืม ก็จะมีการกรีดเลือดกรีดเนื้อสักนิดหนึ่งเพื่อให้ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ แต่จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ขอแค่ตัวคุณนะคะ มีความที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวนิดนึง อ๋อ มึงมาไม่ดีใช่ไหม กูแทงแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์อย่างนี้นะคะ มึงมาไม่ดีใช่ไหม กูถือไม้เตรียมรอตีเลยนะ เพราะตอนนี้กูก็นิ้วจุ่มเลือดอยู่แล้ว กูก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ มึงอย่ามายืมกูเยอะมากอืม กูก็จะไม่ไหวเหมือนกัน กูมีให้มึงยืมได้ มึง มึงยืมมึงไม่ค่อยคืน มึงก็เอาไปสักร้อยหนึ่งก็พออะไรอย่างเงี้ย คือ มีโอให้เขาอะให้ได้นะคะ ให้ได้ เท่าที่เราไม่เจ็บตัว เพราะมีโอกาสที่คุณจะต้องมากรีดเลือดกรีดเนื้อตัวเองกันเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องเงินเนาะ อ่า ถ้าในทิศทางของเรื่องงานนะคะ ก็อาจจะมี งานบางชิ้นบางอย่างที่คุณจะต้องพึ่งพาคนอื่น แต่คุณเลือกที่จะไม่พึ่งพาเขานะคะ ทีนี้มันกลายเป็นยิ่งทำแล้วคุณรู้สึกยิ่งเหนื่อยแล้วก็ยิ่งท้อนะคะ ลองเปิดใจตัวเองนะในเรื่องงานนะคะ ลองให้ทีมงานนะคะ หรือคนที่เขาพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องงานเนี่ย ให้เขาลองให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็จะพบหนทางที่ดีขึ้น แล้วก็งานก็อาจจะผ่าน งานก็จะมีโอกาสที่จะผ่านฉลุยมากขึ้นนะ อืม มีคนรอช่วยเหลืออยู่นะคะ ถ้าในเรื่องงานนะ ก็อย่า ทำตัวเองให้แบบว่า ก็กูทำได้อะเหนื่อยหน่อยกูก็ทำไหวอะไรอย่างเงี้ย ผลสุดท้ายหมดแรงจ้ะ ลองหาเริ่มพึ่งพาเขาไปสักตั้งแต่ณเวลานี้ค่ะ ลองปรึกษาเขาว่า เฮ้ย ถ้างานแบบนี้มันจะออกไปในทิศทางไหน งานแบบนี้มันจะยังไง อะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนถ้าในเรื่องของความรักนะ ไพ่บอกว่า ก็ตรแปะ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  <laughs> แย่งพูด ก็ง่ายๆเลยค่ะ หลักสำคัญนะ ปัจจัยในหลายเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ ก็ยังอยู่ในวงล้อมของสังคมนะ ยังอยากอยู่กับเพื่อนกับฝูงซะมากกว่า ชีวิตนี้กูขอหาเงินก่อนนะ คือ อารมณ์แบบประมาณว่าไม่มีผัวไม่มีเมียไม่เป็นไรกูขอมีตังค์ก่อนนะชีวิตนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ซีเรียสเครียดกับเงินซะเป็นหลักนะ คนโสดไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการเงินเลย เอ้ย อะไรเนี่ย ตบปาก <laughs> คนโสดไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลย ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่ ประมาณว่าชั่วโมงนี้มึงอย่าเพิ่งมาเลย ถ้ามึงมีตังค์มึงค่อยมาหากูละกัน พร้อมเปรย์พร้อมเปย์โลกมันหมุนได้ด้วยเงินด้วยเงินด้วยเงิน อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ความรักมันหมุนได้ด้วยเงินด้วยเงินลูก อารมณ์นี้นะจ๊ะ ส่วนคนมีคู่นะ คนมีคู่นะคะก็จะแยกจะข้ามคนมีคู่เลยนะ เพราะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสดนี่น่าจะอารมณ์แนวแนวเดียวกัน ก็คือคุยคุยกันไปไม่ค่อยคิดอะไรมาก ขอเรื่องเงินมาก่อนนะคะ แต่ถ้าคนมีคู่นะ อาจจะมีปัญหาหรือ เงินหมุนไม่ทันน่ะ อารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็ทำให้แบบต้องมาเครียดมานั่งทะเลาะกัน มีปัญหากันนะคะ ลองดูในเรื่องของตัวเงินนิดนึงนะคะ อย่าให้มันมีประเด็น อย่าให้เขามามีประเด็น ในเรื่องของชีวิตคู่นะ ต้องช่วยกันประคับประคองไปนะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยเนาะ โอเคค่ะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไร Time for nap Never Ending Story และ The Fail The Fate อืม โอเคค่ะ ตอนนี้นะ รู้สึกว่ามีเรื่องเครียดให้กังวลให้วิตกค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วทีเนี้ยค่ะ ก็จะนอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะในตอนกลางคืนนะคะ พักผ่อนบ้าง อย่านอนน้อยแต่นอนนะนะจ๊ะ เพราะผลสุดท้ายแล้วเนี่ย พอคุณนอนไม่หลับสมองมันตื้อ มันไม่สามารถคิดอะไรหรือแบบ สมองมันไม่แล่นอะตัวเธอ แล้วทีนี้มันคิดอะไรไม่ค่อยออก มันก็เครียดไงคะ เรื่องราวเนี่ยมันยังไม่จบอะไรง่ายๆหรอก มันก็มีเรื่องวนเวียนมาให้เราต้องเผชิญ คิดซะว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เราต้องค้นฟ้าคว้าดาว ถูกไหม เราพูดถูกแล้วเนาะ อ่า แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จค่ะ ถ้าคุณเข้มแข็งมากพอ สู้ๆจ้า รักนะคะ จู้จู้ บ๊ายบาย เรามาต่อกันกับ โทเมอิ เซเว่น in วัน นะคะ เห็นไหม โอเค เห็น เรามาดูกันค่ะว่า คุณกำลังจะได้เจอกับเรื่องราวอะไรในเร็วๆนี้ โอ้ย สะอึก Wheel of Fortune บอกไม่ได้ความลับแห่งโชคชะตา อ่า X อะไรเนี่ย <laughs> ขออภัยค่ะ อันนี้เดทนะคะ อ่ะ นึกตั้งนานนะว่าไพ่คืออะไร เดทค่ะ และ Strength ในเร็วๆนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องราวของโชคชะตาค่ะ ที่เขากำหนดให้มันเกิดเรื่อง เกิดราว เกิดอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยแหละค่ะ ในชีวิตคุณ เพื่อที่จะมาพิสูจน์ว่าตัวคุณสามารถที่จะเติบโตและเกิดใหม่ได้ในทุกๆครั้งของปัญหานะคะ เพราะทำให้คุณมีความเข้มแข็งมากขึ้น ทำให้คุณต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะแบบผ่านเรื่องราวแบบว่า เฮ้ย ถ้าความรักกูก็เจ็บจนตายเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย กูไม่อยากพบเจออะไรแล้ว แล้ววันหนึ่งคุณ คุณ คุณก็ลุกขึ้นมา เฮ้ย กูจะสวย กูจะหล่อว่ะ กูเศร้าไม่ได้ละ กูต้องรักตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย เพราะโชคชะตากำหนดมาแล้วว่าตัวคุณนะคะจะต้องเจอพบเรื่องราวพวกนี้เพื่อให้คุณได้เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง อย่างแข็งแกร่ง <laughs> ลิ้นเริ่มพันกันนะคะ ดึกแล้วดึกแล้วอะไรอย่างงี้ อืม เพราะว่าอย่างน้อยๆอะค่ะ ตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวทั้งในเรื่องความรักการงานหรือการเงินอะไรก็ตามที่เข้ามาเผชิญเผชิญอยู่ในชีวิตคุณนะคะ เรื่องราวที่ทำให้คุณซีเรียสเครียดอะไรอยู่ทุกวันนี้นะคะ มันทำให้คุณเจ็บเยอะเครียดคิดมากกังวลใจในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะอกหักรักคุดอะไรอย่างนี้อ่ะเราไม่ต่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นและหันกลับมารักตัวเองและหันกลับมาทำให้บทเรียนในหนังสือเล่มนั้นนะคะที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาตัวคุณเองนะคะ ถ้าในเรื่องงานที่เกิดขึ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาจากหนึ่งคุณมัวแต่เล่น ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมาก ทำเรื่อยๆเอื่อยๆ พอผลสุดท้ายมีปัญหามีปัญหาที่จะต้องแก้ขึ้นมานะคะ ร่ำร้องเหลือเกินว่ากูจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไง แต่ผลสุดท้ายอ่ะ ในวันที่คุณรู้สึกว่าดิ่งมากที่สุดแล้วว่า เฮ้ย กูผ่านไปไม่ได้แน่เลยว่ะงานชิ้นนี้กูทำไม่รอด วันนั้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าไม่ได้ว่ะ กูต้องลองพิสูจน์ตัวคุณเอง แล้วผ่านไปได้ แล้วโปรเจกต์นั้นนะคะ สำเร็จด้วยและดีด้วยนะคะ เกิดจากตัวคุณเองล้วนๆเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักโชคชะตาก็ชักนำพานะ เป็นกงล้อของโชคชะตานะคะ ที่จะคัดสรรเรื่องราวมาให้คุณ ถึงแม้บางทีมันจะหนักจะเหนื่อยไปหน่อย แต่มันก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง แล้วก็แก้ไขปัญหานี้ไปได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วจะทำให้คุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไร คุณกองที่สองนะคะ จริงๆผ่านไปได้นะ เข้มแข็งมากถึงจะร่ำร้องแบบเฮ้ยเหนื่อยแล้ว เครียดกูไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้วนะกูขอ ขอกลับบ้านไปซบอกแม่อะไรอย่างงี้ แม่ก็ถีบหัวส่งอะ ประมาณว่ามึงโตแล้วนะ มึงต้องออกไปผจญสู่โลกภายนอก มันจะมาบังคับคอมึงไม่ได้นะ กลับไปนะ อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วคุณก็จะเข้มแข็งมากขึ้นนะ ขออภัยใช้คำไม่สุภาพนะคะ เพื่อ อรรถรสในการรับฟัง จ้ะ Co-create ต้องทำงานร่วมกับใครหลายๆคนนะคะ ต่างชาติต่างภาษา Clean it up และ Mending ค่ะ Co-create ในที่นี้นะคะ คุณจะได้ทำงานต่างชาติกับต่างชาติต่างภาษานะคะ ต่างเชื้อเชื้อชาติสายสัมพันธ์เนาะ ในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะคะ อาจจะต่างถิ่นแดนไกลคนพลัดถิ่นอะไรอย่างนี้ แต่การที่เราจะทำงานร่วมกันหรือการมีความรักสานต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้นั้นนะคะ เราต้องคลีนค่ะ คลีนหัวใจคุณเองนะคะ ทำความสะอาด เรื่องราวที่ toxic ในหัวใจทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อจะเดินหน้าต่อไปในอนาคตนะคะ ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยความเข้มแข็งและแข็งแกร่งค่ะ มีคนคอย support คุณเสมอนะคะ ความหมายไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ คือ meaning ความหมายทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในตัวคุณ อยู่ในคนรอบตัวคุณที่คอย support หัวจิตหัวใจของคุณนะคะ หรือคอยแนะนำแนวทางที่ดีให้กับคุณได้ในทุกๆครั้งค่ะ ดูแลกันไว้ให้ดี ดูแลกันไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเข้มแข็ง แข็งแกร่งและผ่านไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณกองที่สองค่ะ ไม่ว่าจะพบเจอเรื่องราวอะไรที่หนักหน่วงขนาดไหนนะคะ ถ้าเครียดซีเรียส เรารู้สึกว่าไม่รู้จะคุยกับใครหรือจะ ระบายกับใครนะคะ ที่นี่ยังเป็นที่ที่พักใจและที่ที่คอยแนะนำพลังบวกให้นะคะ รักค่ะจุบุจุบุบ๊ายบาย ต่อไปค่ะ เรามาเจอกันกับกองที่สามนะคะ N Solid ไฟว์ ค่ะ แรกๆทานทั่วหน้าก็จะแสบๆนิดนึงนะคะ ก็คันยิบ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 อืมแล้วมันก็จะดีขึ้น เดี๋ยวย่าจะฝากลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะใน Lazada Shopee ก็จะมีนะคะ ฝากลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวจะแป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 ะเอาไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ ไพ่ เร็วๆนี้คุณกองที่สามจะได้พบเจอกับเรื่องราวอะไร ทั้งการงานการเงินและความรักนะคะ แล้วมีการแนะนำอะไรบ้างนะคะ วันนี้ย่าใช้ไพ่ Deviant Moon Tarot นะคะ เรามาดูความตลกโปกฮาของน้องๆนะคะ น้องก็จะจริงจังนิดหนึ่ง แล้วก็หน้าตาก็จะ ทำให้เรื่องซีเรียสเป็นเรื่อง ขำๆได้ อ่ะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย Six of Cups Ace of Cups และ Strength อือฮึ สำหรับคุณกองที่สามนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานเลยเนาะ งานอะไรที่ค้างๆอะนะคะ <laughs> ไอ้ดินพอกหางหมูเยอะๆเนี่ย เครียดตลอดเนาะ อยากทำแต่ก็รู้สึกว่าเหนื่อย หมดไฟหมดแรงในการทำงานนะคะ ลองหันกลับมานะ ทำให้ตัวเองแบบมี feeling ในการทำงาน เฮ้ย ฟังเพลงว่ะ แฮปปี้ ชีวิตกูจะต้องดีดา อะไรอย่างเงี้ย คือทำให้รู้สึกว่าตัวเองต้องมีความสุขอะค่ะ เฟรชชี่อยู่ตลอดเวลา อารมณ์ประมาณแบบว่า โอ้ โลกนี้ช่างสดใสเหลือเกิน ยิ่งทำงานฉันยิ่งมีความสุข ไม่ได้เหนื่อยจะตายไปกับงาน อะไรอย่างเงี้ย ทำได้ปะ แวะเวียนดูซีรีส์อะไรอย่างงี้ ซีรีส์เกาหลี ช่วงนี้ยูนาบีไปดูผีเสื้อกำลังฮิตนะคะ ก็ไปดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คลายเครียดซะบ้าง รู้สึกเหนื่อยหรือรู้สึกท้อกับงานซะเหลือเกินเนาะ งานมันก็เลยกองเป็นดินพอกหางหมู แล้วคุณมาเร่งกันตอนทีหลังเงี้ย มันจะมีปัญหาได้นะคะ มันจะตกหล่นในเรื่องเอกสารนะคะ อย่ากองเป็นดินพอกหางหมูนะ สะสางนะคะ งานเก่าๆให้เรียบร้อย แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะ และจะประสบผลสำเร็จด้วยนะจ๊ะ งานเนี่ย ไอ้ที่กองไว้นี่แหละ มันจะโชว์ power ให้ตัวคุณนะคะ ผ่านไปได้ในอีกขั้นหนึ่งว่า เฮ้ย ทำงานโอเค เร็วนะ ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยกลับบ้านมาพักค่ะ ดูซีรีส์เกาหลีสักเรื่อง สองเรื่อง สามเรื่อง สี่เรื่อง ห้าเรื่อง ตีสี่ ตีห้า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็ตื่นอีกทีสักเย็นๆนะคะ ในวันหยุดนะ ตัวเองอย่าไปทำในวันทำงานนะ เดี๋ยวไม่มีแรงในการทำงานนะคะ และที่สำคัญค่ะ ช่วงนี้นะ การเงินตัวคุณนะคะ ก็จะดีขึ้นตามลำดับนะ ขอแค่เคลียร์งานเก่าออกไปนะคะ มีโอกาสจะได้รับจ็อบพิเศษนะคะ มีคนมาเสนองานพิเศษให้คุณทำนะ เราก็จะพบกับเรื่องราวดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นจากในเรื่องของงานเนี่ย และพัฒนาต่อไปในเรื่องของคนรักได้ด้วยนะคะ คนรอบตัวเราเนี้ยค่ะ ที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ย เขาอะจะ อาจจะพัฒนาหรือแอบแบบว่ากิ๊กกักกิ๊กกักอะไรอย่างนี้นะ หันมาให้ความสนใจคุณนะคะ แล้วมีอีกเรื่องนึงที่สำคัญไปกว่านี้นะคะ คนกองที่สามนะ อาจจะมีในเรื่องของถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวันหรือฟื้นนะคะ เพลงมาหวังไม่คนถึงโดดหวังว่าคงไม่โดนลิขสิทธิ์นะคะ ท่อนหนึ่งเนาะ กระจึงหนึ่งนะ อย่าโดนนะ เออโดนเขาตีตายจริงๆด้วยนะ กำลังแบบอินฟินเวอร์อะไรอย่างงี้ โอเคค่ะ ไพ่ Oracle เอ้ย ไม่ใช่ไพ่ Oracle Deviant บอกว่า เธอรู้ไหม ความรักครั้งเก่าเธอจะวนกลับมาทำให้เธอเครียดไปกว่าเดิมนะคะ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็เจ็บ ฉันจะทำยังไงดี อยากกลับไปรักเหมือนเดิม แต่ฉันก็เครียดซะเหลือเกิน <laughs> อ่าสับสนในตัวเองจ้า ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเขาหรือยังไงดีอะไรอย่างนี้ แต่ครั้งเก่าเขาก็ทำเราไว้เจ็บนะ กระซิกกระซิกร้องไห้นิดนึงนะคะ หันกลับไปอินฟินเวอร์กับงานกับซีรีส์เกาหลีทำชีวิตให้ตัวเองมีความสุขค่ะ นะ จะเลือกไม่เลือกค่อยดูหนทางข้างหน้าไปนะคะ เพราะไพ่บอกว่าณเวลานี้คุณก็เข้มแข็งได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ครั้งเนี้ยตัวเขาจะมาหมอบกราบนะคะ อยู่แถวเท้าคุณนะคะ พอรู้แล้วว่าสิ่งที่เสียไปเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตที่เคยผ่านมาอะไรอย่างนี้ โอ้โห เลิศเรอนางฟ้านางสวรรค์กันเลยทีเดียวนะคะ เอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> เขาก็พูดยกตัวอย่างเฉยๆ ประมาณว่าเขาทิ้งคุณไปเนี่ย เขาไปเทียบคุณกับคนอื่น ก็คุณก็ดีกว่าคนอื่นที่เขาไปเลือก เขาก็เลยอยากกลับมา เห็นค่าฉันตอนนี้สายไปแล้ว <laughs> สมน้ำหน้า ฉันยังไม่เลือกเธออะ พิสูจน์ตัวเองให้ได้ก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ฉันจะมีความสุขกับยูนาบี ไปดูผีเสื้อกับฉันไหม อ้า ฉันอยากไปดูผีเสื้ออะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ไพ่ Oracle Card ไปใหญ่ละ อยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณกองที่สามนะคะ เสียงตอแหลมากเลยเนาะ <laughs> Royal Heart ค่ะ ช่องนี้จริตจักร้านเยอะเหลือเกิน Serendipity จ้า และ Deep Knowing ค่ะ อืม โอเค ถ้าในเรื่องการงานนะคะ คุณแค่สะสางงานเก่าไปนะ แล้วคุณก็จะมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆเข้ามา และเป็นงานที่ต่อยอดในเรื่องของเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ และที่สำคัญเป็นโอกาสดีๆให้กับคุณด้วยนะ และใครคนเก่าที่กลับมาเนี่ย ครั้งนี้นะคะ เขาพร้อมที่จะพัฒนาตัวเขาเองด้วยอ่ะ ทำตัวให้ดีขึ้น อะไรอย่างนี้ ประทับใจ นะคะ ที่สำคัญเนี่ย ก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรไปนะคะ ค่อยๆศึกษาตัวเขาไปก่อนนะ เพราะครั้งเก่าเนี่ย คุณอาจจะแบบว่า Love at first sight ฉันรักอะ เธอไม่รักฉันไม่เป็นไร ฉันรัก อะไรอย่างนี้ แล้วผลสุดท้ายก็เศร้าโศกเสียใจ ทุ่มเทเขามากจนเกินไป ครั้งนี้รักตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าเกิดกลับไปเลือกเขาแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณกองที่สามนะคะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย อ่าชอบใช่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ ขนขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันมาต้มยำกันได้เลยจ้ะ และยังมีโปรยังต่อโปรไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้จนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นนะคะ หนึ่งคำถามจากปกติราคา ห้าสิบเก้า บาท เหลือ ยี่สิบเก้า บาทต่อหนึ่งคำถามค่ะ แบบพิมพ์ถามตอบนะคะ สามารถแอดไลน์หรือ ติดต่อได้ทางช่องทางด้านล่างเลยนะคะ รายละเอียดใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รักทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบาย